เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าการลุกขึ้นมาของพวกเราเนี่ยนะ ไม่ได้เป็นผู้ก่อกวน ไม่ได้เป็นผู้ขัดขวางการพัฒนาประเทศนี้ แต่เราลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องบ้านเมือง ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลาน สิทธิครั้งนี้ แม้จะต้องใช้เวลา รอคอยถึง สิบสาม ปี ก็ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็อยากจะเรียนสื่อมวลชนและก็ ท่านทั้งหลายว่า ขบวนการยุติธรรมในประเทศนี้ ประชาชน ยังพึ่งได้ คำพิพากษาของศาล บางประโยคนะครับได้อยู่นอกเหนือที่ระบุไว้ในกฎหมายด้วยซ้ำ ศาลพิพากษาว่าเราไม่ผิดแล้วทรัพย์สินต่างๆที่ตำรวจยึดไว้ ก็ให้คืนหมดแม้แต่คันธง ซึ่งศาลอุทธรณ์ได้พิพากษายึด ได้พิพากษาว่าสิทธิของชุมชนที่กังวลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับชุมชนเขานั่นน่ะ ประชาชน ทำได้แล้วไม่มีความผิด ก็ต้องขอขอบคุณกระบวนการยุติธรรมและขอให้กำลังใจ ชุมชนในทุกภูมิภาคของประเทศนี้ว่า เรามีสิทธิในการปกป้องดูแลชุมชนของพวกเราเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยว มีเรื่องจะชี้แจงเพิ่มเติมต่อนะคะ ชื่อสุภวรรณชนะสงครามนะคะ คิดว่าตั้งแต่ สิบสาม ปีที่เราถูกจับมาแล้วทีนี้การสื่อสารของภาครัฐกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำให้ผู้คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าเราเป็นผู้ที่ไม่มีเหตุผลแล้วก็ใช้ความรุนแรงนะคะ จนถึงวันนี้ที่เรา ต้องพิสูจน์ร่วมกันมา แต่ว่ามันไม่ได้มีเฉพาะพวกเราหรือพี่น้องจะนะที่เดียวนะคะ ที่เป็นแบบนี้มีพี่น้องอีกจำนวนมากในประเทศไทย ที่ถูกกล่าวหา แล้วก็ถูกกระทำให้เป็นจำเลยแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มพวกเราเองจริงๆแล้ว เราถูกกล่าวหาว่าเป็นจำเลยตั้งแต่ก่อนที่เราจะถูกจับด้วยซ้ำไป ตั้งแต่เราลุกขึ้นมาตรวจสอบโครงการท่อก๊าซ ตั้งแต่เรายืนยันที่จะคัดค้านโครงการนี้ เราก็ถูกตกเป็นจำเลยแล้ว และเมื่อจำเลยแบบนี้มีมากมายในแผ่นดินไทยก็ถือว่าวันนี้ ที่จะแถลงวันนี้ถือว่าถือแถลงในนามจำเลยของแผ่นดินนะคะ หลายๆที่เนี่ยในส่วนของตัวเองเนี่ยแม้ว่าในวันเกิดเหตุจะถูกกระชากลงมาจากรถหกล้อ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ เลือดไหลอาบก็คิดว่า จริงๆแล้วมันยังรุนแรงน้อยกว่าพี่น้องในพื้นที่อื่น พี่น้องในพื้นที่อื่นตอนนี้ที่กำลังต่อสู้อยู่หลายคนเนี่ย ต้องสูดอากาศที่ปนเปื้อนไปด้วยสารก่อมะเร็งทุกลมหายใจเข้าออก บางพื้นที่ก็มีน้ำที่ปนเปื้อน บางพื้นที่ ลำน้ำใหญ่ กุ้งหอยปูปลาถูกทำลายไป อาหารถูกทำลายไปนะคะ พี่น้องในหลายหลายพื้นที่ต้องเผชิญอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้ แล้วก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนส่วนน้อยที่ไม่ยอมเสียสละเพื่อคนส่วนใหญ่นะคะ วันนี้ก็จะขอยืนยันว่า คนส่วนน้อยเหล่านี้แหละ ที่พยายามปกป้องทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ปกป้องบ้านเกิด ปกป้องสิ่งมีคุณค่าเอาไว้ให้คนส่วนใหญ่ แล้ววันนี้ กระบวนการยุติธรรมก็ได้ยืนยันแล้วว่าสิทธิในการปกป้องบ้านเกิด สิทธิในการชุมนุมเป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมนะคะ ได้รับการคุ้มครอง อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าถ้าคนส่วนใหญ่ หันมาให้ความสำคัญและร่วมกันกับคนส่วนน้อยในการดูแลปกป้องสิ่งเหล่านี้ เมื่อนั้นเราก็จะกลายเป็นคนส่วนใหญ่ร่วมกัน แล้วก็มีพลังในการดูแลปกป้องนะคะ สิ่งสุดท้ายที่อยากจะยืนยันก็คือว่าประชาชนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยไม่มีอำนาจ ไม่มีเงิน ไม่มีอาวุธ ที่จะไปต่อสู้ ถึงมีเราก็ไม่ใช้นะคะ เพราะเราคิดว่าสิ่งที่เราเรียกร้องเป็นสิ่งดีงาม เราจะเลือกใช้วิธีที่ถูกต้องเท่านั้น ดังนั้นการชุมนุมเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นสิทธิ์ของประชาชน ที่จะบอกให้รัฐรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย มันผิดพลาด มันต้องปรับปรุง ต้องแก้ไข ในวันนี้ก็ขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบของประชาชน ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนจนก็มีเครื่องมือเดียวนะที่จะใช้ได้คือการชุมนุมทีนี้ต้องขอบคุณทางทนายตัวแทนทนายอ๋อยีดะจะมี